วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว ผู้บังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ หรือปปป พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ ปปช ปปท และกรุงเทพมหานคร ได้แถลงจับกุมนายประมวลอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี หัวหน้าฝ่ายรายได้สำนักงานเขตราชเทวี ภายหลังพบว่าเรียกรับผลประโยชน์จากผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ เป็นเงินกว่า สาม ล้านบาท โดยจับกุมได้ที่ลานจอดรถของโรงแรมแห่งหนึ่งย่านพญาไท การจับกุมดังกล่าวสืบเนื่องมาจากนายประมวลผู้ต้องหาเป็นเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเขตราชเทวี แต่กลับใช้อำนาจหน้าที่ในทางไม่เหมาะสม มีการเรียกรับเงินจากผู้ประกอบการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่ง โดยแจ้งเตือนไปยังบริษัทของผู้เสียหายว่าให้เข้ามาชำระภาษีโรงเรือนและที่ดินที่มียอดชำระประมาณ สี่สิบ ล้านบาทแต่หากยอมจ่ายให้ตนแค่ สาม ล้านบาท จะเก็บเรื่องดังกล่าวไว้ ไม่ต้องชำระภาษีสูงถึง สี่สิบ ล้านบาท โดยต่อมาก็มีการเพิ่มราคาเป็น สามล้านห้าแสนบาท อ้างว่าต้องเอาไปแบ่งกรรมการคนอื่นอีกหลายท่าน จนมีการต่อรองราคาลดลงเหลือ สามล้านสองแสนบาท ซึ่งผู้เสียหายมองว่าพฤติกรรมเช่นนี้ถือว่าไม่เหมาะสม ผู้เสียหายเองก็พร้อมที่จะจ่ายภาษีอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วย จึงตัดสินใจนำเรื่องเข้าร้องขอให้มีการตรวจสอบ โดยภายหลังเจ้าหน้าที่รับเรื่องแล้วจึงจัดกำลังลงพื้นที่สืบหาเบาะแสจนพบว่ามีข้อเท็จจริง จึงมีการวางแผนให้ผู้เสียหายนำเงินไปส่งมอบให้กับนายประมวลตามที่เรียกร้อง โดยนัดหมายส่งมอบกันที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านพญาไท เมื่อมาถึงกำหนดเวลานัดหมายนายประมวลขับรถของสำนักงานเขตเดินทางมารอรับเงิน หลังมีการส่งมอบแล้วเจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเข้าจับกุมทันที จากการสอบสวนนายประมวลให้การปฏิเสธอ้างตนไม่รู้ว่าสิ่งของในซองเอกสารที่ผู้เสียหายนำมามอบให้นั้นเป็นเงินสด ตนคิดว่าเป็นแค่ซองเอกสารธรรมดาเท่านั้น ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ไม่ปักใจเชื่อ จึงส่งตัวให้พนักงานสอบสวนกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการปปปแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีก่อนเร่งรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อนำส่งคณะกรรมการปปช ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปขณะที่กรุงเทพมหานครในฐานะหน่วยงานต้นสังกัดก็มีคำสั่งให้นายประมวลย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักงานปลัดกรุงเทพมหานครและตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงก่อนจะพิจารณาให้ออกจากราชการไว้ก่อน